ประเทศไทยเสียดินแดน สิบสี่ ครั้ง ประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จวบจนปัจจุบัน ประเทศไทยต้องสละดินแดนให้ต่างชาติไปหลายครั้ง เพื่อไม่ให้คนไทยต้องตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศที่ล่าอาณานิคม วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ ประเทศไทยเสียดินแดน สิบสี่ ครั้ง ประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มีดินแดนส่วนใดบ้างนั้นมาชมกันเลย ครั้งที่หนึ่ง เสียเกาะหมากหรือปีนังให้กับประเทศอังกฤษเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า พื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เกิดจากพระยาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมาก จากกองทัพของกรมพระยาราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ ในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่สอง เสียมะริด ทวาย ตะนาวศรี ให้กับพม่า เมื่อ สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบหก พื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่เดิมเป็นของไทยครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่หนึ่งไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทยที่เข้ายึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่สาม เสียบันทายมาศหรือฮาเตียนให้กับฝรั่งเศสเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สอง ครั้งที่สี่ เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่าเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด พื้นที่ หกหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สาม แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยพระเจ้ากาวิละยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทยได้ ยี่สิบ ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทร์ และเกิดกบฏทางหัวเมืองปักใต้ หรือกันตันไซบุรี ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ห้า เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึงหนึ่งปี ครั้งที่หก เสียสิบสองปันนาให้กับจีนเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นดินแดนในยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้ง เป็นเมืองหลวงของไทยสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้ามหาอุปราช หนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่สาม ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุง ซึ่งต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ก่อนจึงจะตีเมืองเชียงรุ้งได้ แต่ไม่สำเร็จเพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้ให้กรมหลวงลาวสาธิราชสนิท หรือต้นตระกูลสนิทวงศ์ ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่สำเร็จจึงต้องเสียให้จีนไป ครั้งที่เจ็ด เสียเขมรและเกาะหกเกาะให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ พื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ขณะนั้นพระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือสวรรคต ไทยจึงอ่อนแอ ฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสบังคับทำสัญญารับรองความอารักขาจากฝรั่งเศสต่อเขมร ในช่วงนี้เอง อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันเมื่อ สิบห้า มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด โดยตกลงกันให้ไทยเป็นรัฐกันชน ประกอบกับการดำเนินนโยบายของรัชกาลที่ห้า ที่ไปประพาสยุโรปถึงสองครั้ง ทำให้อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย เห็นใจไทย ฝรั่งเศสจึงยึดดินแดนไป ครั้งที่แปด เสียสิบสองจุไทย หรือเมืองไล เมืองเชียงค้อ ให้กับฝรั่งเศสเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พวกฮ้อก่อกบฏ ทางฝ่ายไทยจัดกำลังไปปราบสองกองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ้อ แต่หลังจากปราบได้แล้ว ก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุด ไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันที่เมืองแถง หรือเดียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่เก้า เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน คือ ห้าเมืองเงี้ยว และ สิบสามเมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษ ในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากรอันอุดมด้วยดินแดนผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่สิบ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง คืออาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นที่นี้เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย หนึ่งล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก สามล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึง สิบห้า ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทย ถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องแต่งกายเพื่อนำเงินมาถวายรัชกาลที่ห้า เป็นค่าปรับ รัชกาลที่ห้าต้องนำถุงแดงคือเงินพระคลังออกมาใช้ ครั้งที่สิบเอ็ด เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงคือตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง และดินแดนในทิศตะวันออกของน่านคือจำปาสักและไซยบุรีให้กับฝรั่งเศสเมื่อ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พื้นที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทย แต่ฝรั่งเศสถอนออกจากจันทบุรี แล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีก ห้า ปี แล้วเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบาง แล้วยังลุกล้ำย่านนาดี ด่านซ้าย จังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์ศรีสองรักไปด้วย ครั้งที่สิบสอง เสียมณฑลบุรพา คือพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศสเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีนยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิการค้าขาย ฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราดเมื่อ หก กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ กับด่านซ้าย คงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้ไทย ครั้งที่สิบสาม เสียรัฐกันตัน ตรังกานู ไซบุรี ปริต ให้กับอังกฤษเมื่อ สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่สิบสี่ เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรหรือกัมพูชาเมื่อ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้า พื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่เก้า ตามคำพิพากษาของศาลโลกให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเข้าเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลก ทำให้เขมรชนะด้วยเสียง เก้าต่อสาม นี่คือพื้นที่ที่ประเทศไทยเราเสียดินแดนไปทั้งหมด เสียครั้งแรกเกาะหมากจากแผนผัง เขาเปลี่ยนเป็นปีนังจำได้ไหม นั่นแหละจากขวานทองเล่มของไทย หนึ่งร้อยกว่าตารางไมล์หลักฐานมี ครั้งที่สองเสียซ้ำยังจำได้ เสียมริดทวายตรานาวสี ปี สองพันสามร้อยสามสิบหก โชคไม่ดี เสียเนื้อที่กว่า สองหมื่น ตารางไมล์ ครั้งที่สามบันทายมาศถูกตัดเฉือน แล้วเปลี่ยนเป็นฮาเตียนตั้งชื่อใหม่ ปี สองพันส สามร้อยหกสิบสาม แสนช้ำใจ เสียเท่าไรไม่ปรากฏในบทความ ครั้งที่สี่เจ็บแค้นเสียแสนหวี กินเนื้อที่ถึงเชียงตุงเหนือกรุงสยาม ตั้งหกหมื่นตารางกิโลโถมันทำ ใครสร้างกรรมเดี๋ยวนี้เห็นดีกัน ครั้งที่ห้ามาเสียรัฐเปลัก เขาหานหักผักล้มเชือดคมขวาน ปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า แสนร้าวราน ต่างหยิบขวานขึ้นถือกู้ชื่อไทย ครั้งที่หก อกตรมเดินก้มหน้า เสียสิบสองปันนาน้ำตาไหล ตั้งเก้าหมื่นตารางกิโลโถทำได้ แทบขาดใจต่อสู้ศัตรูมา ครั้งที่เจ็ดเสียดินแดนแคว้นเขมร เกิดพิเรนเพราะฝรั่งกำลังบ้า เที่ยวออกล่าเมืองขึ้นชื่นอุรา เสียอีกหนึ่งแสนกว่าตารางกิโล ครั้งที่แปดเสียแคว้นดินแดนใหม่ ชื่อสิบสองจุไทยก็ใหญ่โข เป็นเนื้อที่อีกแปดหมื่นตารางกิโล ต้องร้องโฮใจละเหี่ยเพราะเสียดาย ครั้งที่เก้าแสนเศร้าแค้นไม่สิ้น เสียลุ่มน้ำสารวินด้านฝั่งซ้าย สิบสามหัวเมืองต้องจำเหมาให้เขาไป ใครที่ทำช้ำใจไทยต้องจำ ครั้งที่สิบเลียบลำแม่น้ำโขง ถูกเขาโกงฝั่งซ้ายเพราะไทยถลำ ครั้งที่สิบเอ็ดเสียฝั่งขวานั่งหน้าดำ มันเจ็บช้ำฝังจำอยู่กลางใจ ครั้งที่สิบสองใจรันทดเพราะหมดท่า เสียมณฑลบุรพาอีกจนได้ เขามาพรากจากแหลมทองถิ่นของไทย อีกสองหมื่นตารางไมล์โดยประมาณ ครั้งที่สิบสามเสียตรังกานูไซบุรี ในแผนที่มองเห็นเป็นหลักฐาน ไปถึงปลิตติดลัดกาลันตัน อีกสามหมื่นโดยประมาณตารางไมล์ ครั้งที่สิบสี่เสียเขาพระวิหาร ปัจจุบันเป็นของเขมรท่านเห็นไหม จำไว้เถิดเลือดเนื้อเชื้อชาติไทย จงรวมใจเข้าร่วมรวมพลัง